ที่เราเรียกกันว่า ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ เชิงบูรณาการ เชิงบูรเรียกกันว่า นวัตกรรม นำสิ่งประดิษฐ์ ที่เราได้ทำขึ้นมานั้นเอาไปใช้ปัญหาเรื่อง ความสะอาด ปัญหาเรื่องการบำบัดน้ำสามารถที่จะใช้ ความรู้ ในแบบบูรณาการเทคโนโลยีเป็นตัวนำ เราก็จะทำได้ ถ้าเราจะเอาเรื่องวิศวะ ไฟฟ้าวิศวะเครื่องกล วิศวะโยธาจึงจะ ทำให้คนที่เรียนแล้วเนี่ย มีความแก้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ กับพวกเราศึกษาให้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ บางครั้ง เพราะฉะนั้นการที่จะแนะนำให้ทั้งครูและนัก เราก็เรียนแยกส่วน นะยกตัวอย่าง
ค่ะสำหรับศูนย์
นะครับมันมีเลนส์ เด็กก็จะเอาไปใช้ประโยชน์
ครับ
ได้เซลล์ของใบไม้เนี่ยมันเป็นยังไง นะฮะ พูดอาจารย์ก็คือว่าแง่ของการดีไซน์นะครับ ถ้า เอาไฟฟ้าไปหมุนมอเตอร์มันก็ไปหมุนพัดลมได้
อ่า
นะ
น้ำน้ำส้มเป็นตัวอิเล็กโทรไลต์ เป็นสารอิเล็กโทรไลต์ที่ของด้วยกัน
แม้แต่ระบบ กรองน้ำเนี่ยเราก็พูดกันว่า อาร์ โอ อาร์ โอ เนี่ย ก็พูดกัน อาร์ โอ อาร์ โอ อยู่อย่างนั้นแต่ไม่รู้
ครับ
นะ
วุ้นนะครับออกแบบวุ้น ผสม
มาใช้ก่อน แต่พอได้ลองลองเอามาทดลองจริงปรากฏว่าความแรงของมันนะคะอย่างอย่างอย่างตัวเนี้ยเขาก็จะมีการสร้างสรรค์เป็นเอ่อ
ทำกรรมประเทศไม่มาโดนตี
ที่การบอกว่า เราไปเอา